สวัสดีครับสำหรับวันนี้เกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดงนะครับ จะพาพวกเรามาติดตามผลงานกำจัดหญ้าแห้วหมูในแบบโบราณที่ว่าลุงแดงเคยถ่ายทำคลิปไปนะครับ ทีนี้ให้พวกเราสังเกตในแปลงดูว่า นะครับ ก็ยังจะมีหญ้าแห้วหมูนะครับ ขึ้นพอมแพมพอมแพมอยู่เนี่ย นะครับ แต่ก็เป็นจำนวนน้อยแล้ว อันนี้คือในส่วนที่ว่ามันหลุดจากตะแกรงมาตอนที่เราร่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกำจัดออก แต่ทีนี้ให้เราดูข้างๆแปลงที่เราไม่ได้ทำการกำจัด นะครับ ขึ้นหนาแน่นมากนะครับ ให้ทุกคนสังเกตดูว่ามันขึ้นหนาแน่นมากนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเก็บออกแบบทีเนี้ย ก็จะเป็นการที่ว่า หมดเลย เพราะว่าเขางอกขึ้นมาเต็มที่แล้ว ไอ้ที่หลงๆอยู่ในดิน นะครับ ลักษณะเนี้ย เห็นไหมครับ จะขึ้นห่างๆกัน เนี่ย ไม่เหมือนกับข้างนอกนี่ ขึ้นแน่นปึกไปหมดนะครับ อันนี้จะขึ้นห่างๆกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการสับเลย แต่วันนี้จะไม่ร่อนนะครับ สับตรงจุดที่เขาขึ้น แล้วก็เอาออก เอาหัวออกเลยนะครับ ลักษณะเนี้ยสับลงไป ให้ดินเป็นก้อนขึ้นมาอย่างนี้เลย นะครับพอสับแล้วถึงปุ๊บก็ เราก็จะมาบีออก เนี่ยเห็นไหมครับ จะมีหัวเป็นหน่อ เนี่ย เราก็จะสับเขาออกไปเลย สับแล้วก็โยนทิ้งข้างๆแปลงไปให้เขาตากแดดแล้วก็ถูกแดดเผาแห้งตายไปครับ ทีเนี้ย ที่วันนี้มาถ่ายให้ดูก็เพราะว่า เราทำไปแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ผู้ติดตามก็อยากรู้ว่ามันได้ผลจริงไหมแบบที่ลุงแดงพูด ทีนี้เราก็มาดูกันว่ามันได้ผลจริงไหม ตามเนี้ยคือมันได้ผล 80-90% แล้ว แต่ทีเนี้ยเรามาทำให้เต็ม 100% ด้วยการเนี่ยนะครับขุดลงไป ขุดพยายามขุดขึ้นมาให้เป็นก้อน เขาจะได้ขึ้นมาเป็นกระจุกอย่างนี้ นะครับ แบบเนี้ย แล้วเราก็มาดึงออก ทีเนี้ยเวลาเราขุดขึ้นมาเป็นก้อนเขาก็จะขึ้นมาทั้งหัวทั้งเง่า เนี่ยนะครับ เนี่ยยี่ดูเห็นไหมครับ จะมีหัวมีอะไรเขาอยู่ นะครับ ทีนี้ก็เป็นการกำจัดแบบ ยั่งยืนเลยนะครับ สำหรับในแปลงตรงจุดที่เราจะใช้ทำการเกษตร นะครับสำหรับวันนี้เกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดงก็ขอยุติ สำหรับการกำจัดหญ้าแห้วหมูแบบโบราณและก็ ถาวรไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ